ฉันจะโทรมาถามแกว่าแกเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าตอนนี้ชีวิตแกกับแม่กำลังบันเทิงเลยใช่ไหม
ที่มึงโทรมาเนี่ย มึงรู้สึกผิดใช่ไหม ที่มึงแจ้งความเอาตำรวจมาจับแม่กู แล้วก็ไปบอกไอ้อัครพล ให้บริษัทอะมาแจ้งความเอาเงินกู
แกนี่มันเป็นเหมือนเดิมเลยนะ ทำผิดไม่เคยยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนผิดมัวแต่โทษคนอื่นอยู่นั่นน่ะ
นี่ มึงไม่ต้องมาสอนกู กูไม่ได้โง่ ไอ้อัครพลเนี่ยความจริงเนี่ยมันเลงน้องสาวมึง แต่ที่มันมาเอาผิดกูเนี่ยมันตั้งใจจะเอาใจมึงไง เพื่อเป็นการล้างแค้นที่กูทิ้งมึง มึงอะมันจงใจจะทำลายชีวิตกูกับแม่ แต่มึงลืมไปแล้ว ว่ากูเนี่ยมันคนมีบุญ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คนเลวใจบาปอย่างพวกมึงรวมหัวกันแกล้งกูเนี่ย กูก็มีเทวดานางฟ้าคุ้มครองเว้ย
นี่แสดงว่าแกไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยสินะ
นอกจากกูไม่เดือดร้อนแล้ว ชีวิตกูแม่งดีขึ้นอีก ที่ไม่ต้องอยู่กับนางมารอย่างมึง กูมีนางฟ้าคอยดูแลเว้ยถ้ามึงอยากหย่ามึงฟ้องหย่ามาเลยเมียใหม่กูรวยกว่ามึง100 เท่าใจกว้างโคตร อาทิตย์หน้า มึงเตรียมหลักฐานให้พร้อมเลยแล้วมึงหย่าวันไหนมึงก็บอกมา คิดผิดแล้ว สุขสม มึงคิดว่ากูไม่มีมึงเนี่ยกูจะอยู่ไม่รอดไงวะฮะ มึงคิดผิดแล้ว ชีวิตกูอะโชคดี ไม่มีมึงกูก็มีเมียใหม่ได้ มึงคงลืมไปแล้ว ว่าคนอย่างกูอะ มีดวงนารีอุปถัมภ์เว้ย
ดวงนารีอุปถัมภ์ละมึง
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน